สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันกับ KICRC Channel นะ อยู่กันกับเกม Agar ครับ เกมหาไม่รู้แหละเห็นหน้าเล่นดีก็เลยโหลดมาแป๊บหนึ่งโอเค เห็นหน้าเล่นดีก็เลยโหลดมานะ ไม่มีอะไร เอ้ยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมา โอเคกลับมาไปเปิดเพลงเพื่อแบบให้มันเร้าใจแย่ โอเคนะนี่คือหน้าตาของเราตอนเข้าเว็บมานะฮะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description เช่นเคยนะ เห็นพี่สกิททีวีเขาเล่นแล้ว เอ้ย น่าสนุกดีเว้ย select region ก็คือ select แถบที่เราจะเล่นนะฮะ ผมจะเลือกเป็น US อันนี้มีแบบทีมกับลองเดี๋ยวผมลองเล่นแบบหมดนี้ให้ดูก่อนนะ เราเป็นคนไทยตั้งชื่อภาษาไทยกัน กินหาพี่ เล่นเลยใช้เมาส์ในการบังคับมันลืมบอก แล้วก็ IW Space ในช่างแม่งนะอ่านไม่ออกน่าเป็นไงล่ะ โอ้ยแหลกอะแหลกหรือกูแหลกเอง ผมเล่นไม่เป็นนะเล่นไม่ค่อยเก่ง บอกตรงๆ ยิ่งเมาส์อยู่ใกล้ตัวเรามันจะยิ่งช้านะ เกมนี้ผมก็ไม่มีอะไรนะ แต่มันลุ้นมากกว่าว่าเราจะโดนแดกเมื่อไหร่ ที่หนึ่งอะชื่อ The Turn อะไรสักอย่าง คิดดูมันจะใหญ่ขนาด อุ้ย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 เฮียเฮียแล้ว เฮียนี่หลุดเฮียนี่หลุดไอ้เฮียนี่แดก ไม่ได้แดก มึงมากระตุกอะไรตอนกูหนี No เอ้ย ไม่ โอเค ถ้าตัวเท่ากันมันจะแดกไม่ได้นะฮะ อย่างเงี้ยตัวเท่ากันเห็นไหมกินไม่ได้ ให้มันชอบค้างหรือเน็ตผมไม่ดีวะ เนี่ยกูมาในดงตีนเลยเนี่ยตอนเนี้ย โอ้โห ใครจะโชคร้ายเท่ากู กูแล้ว กูโชคร้ายแล้ว นิก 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 ไอเฮียนิก นิกค้าง กูค้าง นิกช่วยกูด้วย ไอเฮีย อือหือ โดนแดก อุ้ย ไอเฮียนิก อีดอก โอเคครับ เรา ผมไปเล่นแบบทีมนะ ผมจะเล่นให้ดูเฉยๆไม่มีอะไรห้องเราสีน้ำเงินฮะ สีเขียวตอนนี้เป็นที่หนึ่งในเซิร์ฟนะฮะ ผมเรียกเซิร์ฟจะดีป่าวะ สีน้ำเงินสีแดงกำลังไล่คู่ครี่กันนะ สีเขียวจะแดกกูแล้ว ผมไม่ยอมหรอกนี่กูล่อเลย มานี่มานี่มานี่โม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  หลบแบบดิจิตอล ให้มันเคลื่อนที่เร็วจังวะ เชี่ยสีน้ำเงินจะแพ้แล้วว่ะ ทุกคนทำไงดีครับสีน้ำเงินจะแพ้แล้วครับ เชี่ยคือแม่งมาเป็นฝูงอะ รีบกินให้ตัวใหญ่ๆจะได้ไปแดกตัวอื่นนะ คือสีน้ำเงินแม่งไม่สามัคคีกันเลย แล้วช่วยกินแล้วช่วยกิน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  กินแล้วกินแล้วกินกินกินดิแม่ย้อย มานี่ น่า ไม่ได้แดก กูว่ากูต้องโดนแดกตอนนี้แหละ <laughs> ชื่อแม่งไม่ดี Eat Y Eat Me ชื่อนี้ผมว่าดีสุดละ น่า สีน้ำเงินอีกแล้วนะ ข้างล่างโอ้ยเหี้ยกูอยู่กลางวงล้อมเลยสัส หนีดิรอควยอะไรล่ะแล้วนี่มันสุดแมปแล้วนี่หว่า ถ้าหยุด ทำไมเพลงหยุด ทำไมเพลงหยุดอย่าพึ่ง เหี้ย <sighs> ผมว่า ผมจะชื่อตามแม่งเนี่ย นิก น่า มันอุตส่าห์ให้เราใช้ชื่อนี้นะ รีบกินรีบกิน โอ้ยเฮียเฮียเฮีย เฮีย yellow หน้ามึงสีแดง อือหือ มึงไปให้เขากินทำไมมึงมานี่เร็วมาเร็วมาเร็ว เร็ว IS ไอซิสเร็วไอซิส อู้เฮียเฮีย XD มันอะไรนี่คืออะไร นี่คืออะไรแยกล่าง เออไม่ได้แดก อุ้ยกูอะไรเนี่ยกูความผิดกูกดผิด กูขอร้องละ W คือแบบเหมือนให้อาหารคนอื่นกินนะ ผมว่าผมเข้ามาในดงตีนเฉยแล้วล่ะ นั่นไงโดนกิน โคตรแย่ เพื่อนรักตั้งชื่อดีกว่า ชื่ออะไรดี จุดจุดจุดไอ้เหี้ย โอ้ชิด ชิดพ่อง ชิดพ่อง ไม้ซาดไอ้เหี้ยชิด ไอ้ลูกชิดโอ้8ไม้ no no ไม่โอ้โห ถ้ากูจะตายเร็วขนาดนี้นะ ช่วยคิดชื่อเฮ้ยเอานี่แม่งเลย ไม้สัตว์ อะไรข้างบนเดี๋ยว ผมชอบเล่นแบบทีมนะผมจะได้รู้ทีมเวิร์กแต่ตอนนี้ทีมเวิร์กไม่มีละ โอ้ no no บูพ่อง กูเนี่ยบู น่ามาให้แดก โอ้ไม่ ผมว่าผมเล่นแต่ธรรมดาดีกว่า ผมขอเป็นไม่ใช่ดิ สีดำ นี่ครับเปลี่ยนสีได้นะ น่าโอเค เปลี่ยนสีไม่ได้เลยมึงหลอกกูไอ้สัตว์แดกแม่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็ดเย็ด แม่งรวมตัวและคลัช พี่น้องนั่นไงโดนแดกเลย เฮ้ยกูยังไม่พร้อมเฉยเถอะถ้ากูพร้อมมึงไม่ได้แดกกูหรอกเหอะเนาะเนาะ ไอ้ด็อกไอ้ด็อกไอ้ด็อกไอ้เฮีย โอเคครับ ขอ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนไปเล่นอาม่า3แหละ มาเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ